ส่องโมเมนต์นุสบาโพสต์หวานถึงสามีบีพุทธิพงษ์ก่อนสามีต้องเข้าเรือนจำ จากกรณีศาลสั่งจำคุกแกนนำแนวร่วมกปปส.แปดคนโดยไม่ได้รับการประกันตัวต้องนอนคุกทั้งนี้ศาลได้พิพากษาจำคุกนายสุเทพเทือกสุบรรณจำคุกห้าปีนายชุมพลจำเลยที่สามจำคุกเก้าปียี่สิบสี่เดือนนายพุทธิพงษ์จำเลยที่สี่จำคุกเจ็ดปีนายอิสระจำเลยที่ห้าจำคุกเจ็ดปีสิบหกเดือนนายวิทยาจำเลยที่หกจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนายถาวรจำเลยที่เจ็ดจำคุกห้าปีนายณัฐพลจำเลยที่แปดจำคุกหกปีสิบหกเดือนนายเอกนัฏจำเลยที่เก้าจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทและนายสุวิทย์จำเลยที่สิบหกจำคุกสี่ปีแปดเดือนนางสาวอัญชลีจำคุกหนึ่งปีรอลงอาญาปรับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทซึ่งในเวลาต่อมาก็มีบรรดาแฟนๆครอบครัวเหล่ากปปส.ต่างออกมาเคลื่อนไหวขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวตรวจสอบไปที่คุณนุสบาภรรยาของบีพุทธิพงษ์กลับไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆพบเพียงโมเมนต์ล่าสุดที่ทั้งคู่เพิ่งควงกันไปฉลองวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่เองโดยมีภาพคู่หวานๆพร้อมกับระบุแคปชั่นขอส่งความรักให้ทุกคนในวันแห่งความรักนะคะในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับนุสบากันเป็นจำนวนมาก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ